สวัสดีค่ะ กิจกรรมชมรมงานประดิษฐ์สร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำดอกเฟื่องฟ้าจากกระดาษสีนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษ A4 กระดาษสี ลวด กาว ฟอลลาเทป ดินสอกรรไกร ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการ ทำนั่นเองนะคะ เราก็จะนำแพทเทิร์นนะคะหรือว่าแบบนะคะ เป็นแบบของเฟื่องฟ้านะคะ ก็จะกว้างประมาณ 1 นิ้ว ลักษณะของกลีบเฟื่องฟ้านะคะ ก็ จะคล้ายๆรูปหัวใจนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะทาบค่ะ เอาแบบนะคะลงไปทาบกับกระดาษสีนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ โดยเราจะวาดนะคะ แบบนี้นะคะจำนวน 9 รูปนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะทำดอกเฟื่องฟ้ากันทั้งหมด 3 ดอกนั่นเองนะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ 1 ดอกนะคะ ก็จะมี 3 กลีบนะคะ เราก็จะวาด รูปกลีบดอกเฟื่องฟ้านะคะ ทั้งหมด 9 รูปค่ะ เราต้องค่อยๆวาดนะคะ ใช้ดินสอวาดนะคะ ไม่ต้องกด ดินสอเข้มจนเกินไปนะคะ เมื่อเราได้ ทั้งหมด 9 กลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำกรรไกรนะคะ มาตัดค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดค่ะ ขั้นตอนการตัดนะคะ เราต้องระวังนะคะ ค่อยๆทำ ตัดตามขอบเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ คล้ายๆรูปหัวใจ เราจะตัดแบบนี้ทั้งหมด 9 กลีบนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราจะทำส่วนของใบนะคะ ส่วนของใบก็จะใช้กลีบเดียวกันค่ะ ขั้นตอนการทำก็จะเหมือนขั้นตอนการทำกลีบเลยนะคะ ก็คือนำแบบมาวางค่ะ แล้วก็วาด แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนั่นเอง ตัดตามรอยดินสอของเราได้เลยนะคะ กลีบใบเราจะใช้ทั้งหมด 3 ใบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นค่ะเราจะใช้ลวดนะคะ เป็นลวดเส้นเล็กนะคะ ใช้ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เราจะตัดครึ่งนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 4 ส่วนนั่นเอง แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำกาวนะคะ มาทาที่ลวดค่ะ ทาแค่ปลายๆให้พอดีกับกลีบของดอกนะคะ เราก็จะติดนะคะ โดยเราจะติดตรงทางด้านมนนั่นเองนะคะ เหลือด้านปลายแหลมเอาไว้ ทาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเรามาทำเกสรกัน เกสรนะคะจะใช้กระดาษ A4 กว้าง 1 นิ้วนะคะ ความยาวประมาณ 3 นิ้ว จากนั้นค่ะเราก็จะใช้กาวค่ะ ทาลงไปบางๆนะคะ เพื่อทำเกสร ทาบางๆนะคะ ไม่ต้องทาเยอะจนเกินไป จากนั้นค่ะ เราก็จับปลายค่ะ และพับเพียงเล็กน้อย พับประมาณ 3 ทบนะคะ หรือ 2 ทบก็ได้ จากนั้นให้เราตัดค่ะ เมื่อเราตัดนะคะ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราใช้มือค่ะบี้นะคะ หรือหมุนนั่นเองนะคะ หมุนให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำกลีบดอกนะคะ ที่เราได้ติดลวดแล้วนะคะ มาติดเกสรนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เกสรนี่แหละค่ะ โดยการทากาวนะคะ ทากาวเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะติดตรงกลีบดอกค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็รอให้กาวแห้งค่ะ เราจะติดแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 9 กลีบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ติดใบให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เป็นขั้นตอนของการประกอบดอกค่ะ เราจะนำกลีบทั้งหมด 3 กลีบนะคะ เข้าหากันนะคะ ใช้ด้านเกสรเข้าหากันแบบนี้นะคะ ให้ด้านลวดนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ ส่วนด้านเกสรก็จะอยู่ข้างใน จากนั้นค่ะ เราจะใช้ด้ายนะคะ พันค่ะ พัน3รอบนะคะ แล้วก็ทำการคล้องด้ายหรือล็อกด้ายนั่นเอง แบบนี้นะคะ จับด้ายให้แน่นนะคะ แล้วก็พัน ทำทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ แล้วก็คล้องด้าย จากนั้นค่ะใช้กรรไกรตัดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใช้ฟอลลาเทปค่ะ ในการพันนะคะ ฟอลลาเทปนะคะ ก่อนที่เราจะใช้เนี่ย เราต้องยืดก่อนนะคะ เพื่อให้กาวที่อยู่ตรงฟอลลาเทปเนี่ยออกนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูค่ะ ขั้นตอนการทำของดอกที่2ค่ะ ทำเหมือนกับดอกที่1เลยค่ะ ก็คือหันหน้าของเกสรเข้าหากันทั้ง3กลีบนะคะ ให้ด้านลวดอยู่ข้างนอกนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็พันวน3รอบ แล้วก็ล็อกได้หรือว่าคล้องได้ แล้วก็พันอีก3รอบ แล้วก็ล็อกได้นั่นเอง แบบนี้พอแน่นแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดค่ะ จากนั้นนะคะเป็นขั้นตอนของการพันฟอลลาเทป เราจะพันตรงโคนของปลายกลีบดอกนะคะ ค่อยๆไล่ระดับลงมานะคะ อย่าลืมที่สำคัญค่ะ ฟอลลาเทปเราจะต้องยืดก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราจะทำแบบนี้ได้ทั้งหมด 3 ดอกแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการประกอบดอกแบบนี้นั่นเอง ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราหยิบมาเลย 1 ดอกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพันฟอลลาเทปนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาแค่พอดีนะคะ ไม่ต้องพันจนสุด จากนั้นค่ะเราก็นำใบค่ะ มาวางนะคะ แล้วก็พันฟอลลาเทปให้แน่นค่ะ พันเลยนะคะ จากนั้นนำดอกที่2ค่ะมาวาง โดยการเว้นช่องห่างของดอกนะคะ ประมาณ 1-2 เซนนะคะ ตามความเหมาะสมของดอกไม้นั่นเอง จากนั้นเราก็พันฟอลลาเทปนะคะ ไล่ระดับลงมา แล้วก็ติดกลีบดอกกลีบใบของเฟื่องฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน แล้วก็นำดอกที่3ค่ะมาวาง แล้วก็พันแบบนี้นะคะ ไล่ระดับลงมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ใบที่3ค่ะ วางแล้วก็พันฟอลลาเทปนะคะ พันจนสุดก้านเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่หน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะมาจัดตกแต่งกลีบใบนะคะ ให้สวยงามนะคะ โดยเราจะเริ่มจากกลีบข้างล่างก่อนนะคะ ไปให้เป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะให้ใบเนี่ยโค้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงดอกเนี่ยก็สามารถดัดนะคะ ดัดตรงลวดนะคะ ให้โค้งงอ ให้ดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ จับก้านค่ะ แล้วก็งอนะคะ แล้วก็ตกแต่งกลีบดอกให้สวยงามแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะดอกข้างบนจับโค้งเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จับค่ะปลายดอกให้โค้งนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมากจนเกินไปนะคะ ให้ดูจากดอกเฟื่องฟ้าจากธรรมชาติของจริงนะคะ นี่เป็นยังไงคะ เหมือนดอกเฟื่องฟ้าหรือเปล่านะคะ นักเรียนสามารถลองไปทำดูได้นะคะ ไม่ยากเลยแล้วก็สวยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ